โอ้ยเหยียบปลาเหยียบปลาเหยียบปลา
ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่
เด้อจ้า
เด้อผู้สาวครับผู้สาวงามๆมาหาป่าว่าซั่น
<laughs>
คนที่ได้บ่เนี่ย
ได้แล้วนี่
<laughs> แม่เซียวครับแม่เซียวหมูผมนี่แหละ
ได้เพิ่นแล้วว่าปลาตัวใหญ่
ตัวใหญ่ได้เบิดแล้วครับได้เก้าตัว
จำเนาะ โอ้ยเหยียบปลาเหยียบปลาเหยียบปลา
ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่
ปลายังมั้ง <laughs> โอ้ยไม่ใช่
ปลาคอหรือปลาอย่างโอ้ยบ่เป็นปลาซ้ำ
นี่มันจะยังไง
ตัดตัดเครื่องเลยตัดเครื่องเลย ได้มั้ยเป็นปลาบูตัวนึงนี่
ฮะ
เอาได้บ่
เครื่องแห้งเลย
ปลาข้อได้ยัง
ได้ตัวหนึ่ง
ได้ตัวเดียวเองสองตัวตัวเล็กๆ
มันจะมุดดินนี่แหละ
หัวเดียวกูเบิ่งก็เดือนเลยกูเห็นก็ดีเงา
มุดดินมุดดินมุดดิน
อืม
ก็เอาเนี่ยอันไม่แย่เอาปลาไหลไหม
มีอยู่บ่ปลาไหล
ปลาไหล
ไม่มี
ปลาไหลอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ยอันนี้วันเนี้ย
ใส่โชว์บังดูได้ปลาอย่างแน่มีปลาอะไรมั่ง
ปลาขาวปลาขาว
อืม
ปลาขาวปลาขาว
ข่าวไง
ดินเดียวเดียวดินเดียวเดียว
เข้ากระมังซ้ำ